สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเวลา 6 นาฬิกานะคะ แดดขึ้นแล้วพี่น้อง สบายดีที่เรือ เนี่ย เมื่อคืนนี่ก็มาแล้วพี่น้อง รอบหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งตอนเช้าว่าสิหมานบ่ เมื่อคืนนี่บ่หมานปานใด มาเบิ่งรอบเช้านะคะ หากะมาฮอด กำลังเริ่มยามแล้ว ขอให้เฮงๆ รวยๆ เพราะเมื่อคืนนี้เราไม่หมานเลย แต่ก็ได้หลายเติบอยู่ได้
คือเอามาอันใหญ่เลย
อ่ะ
เอาอันใหญ่
ได้อันใหญ่
อันใหญ่
ปลาปักไก่หรือปลานาง ถืกปลานางและตัวแรกจ้า
ได้ปลาไหลมองเลยมอน
เจียกตู้นะใช่ปะ ตุ่มๆ ฝั่งไทย ได้แล้วจ้าพี่น้อง เอาขึ้นมาก็ได้ตัวแรกเลยค่ะ ปลานางตัวสวยๆ นะคะ บรรยากาศดีๆ แดดออกแต่เช้าก็ดีกระดอก เสียงเพลงตึมตึมตึม นี่จ้ะ ปลาถืกอีกแล้ว ปลาอะไรเอ่ย โอ้ คือติงแฮงแท้ ปลากดพี่น้อง ปลากดว่ารักเธอ ไปเอาเกิบไปเด้อ สิไปหายามาลา ฮะ เดี๋ยวก็
เมื่อ
ปลาเมื่อวานมันไปแล้วบ่ พอดีแหละ ปลาไปแล้ว เอาเกิบไปหายามาลา พี่น้องจ้า ได้ปลามาแล้วจ้า สองตัวยั่วๆ พี่น้อง หากะลงมายาม สงสัยมื้อนี้สิหมาน เมื่อคืนนี้บ่ได้อิหยังเลย มีแต่หลอนกับหลอน อ๋อ เสียงเพลงเจ้าก็สิม่วนแต่เช้าแท้เด้ ตุ้มต่ำ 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 เขาเจ้าปูผ้าสีขาวกันเจือน บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอไชยานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ พี่น้องค่ะ ถืกปลาอีกแล้วจ้า เฮงๆ รวยๆ ปลาปีกไก่ พอดีกินส่ำนี้นะ ตัวส่ำนี้ พอดีกินเลยจ้า คือสีๆ มันมานอยู่พี่น้อง เมื่อคืนนี้รถ โอ้ย
คืนนี้แมงปอมันออกหลาย มันกิน
ตอนละสองโต ตอนหัวค่ำแมงปอออกหลายเนาะ บัดเดิกๆ มาแล้วมันกระจางไป ตอน
แนมเบิ่งน้ำจนขาวเบิด
บัดตื่นเช้ามาบัดใสเนาะ บัดกลางคืนนั่นขาวแมงปอแน่ ขาวปวกแน่ พี่น้อง อย่าคือหมอลำเต้ยลาตอนเช้าดิ <laughs> บ่แม่นหมอลำสิปิดตอนเช้าบ่ ตอนแจ้งว่าเสียงเพลง <laughs> เสียงเพลงอยู่ฝั่งไทยสนั่นอยู่ เป็นตาม่วนของเขาเจ้า เฮากำลังยามเบ็ดนะครับพี่น้องจ๋า แดดออกแต่เช้าเลยมึงนะ มาดูปลาอะไรเอ่ย ปลาทูอีกแล้วพี่น้อง ปลาทูอีกแล้ว อีกแล้ว มาดูกันว่าปลาอะไรเอ่ย นี่เฮงๆ มันมาติ้ว ปลากดเหลืองนั่นเอง ตัวสีเหลืองๆ สีสวยมาละจ้า ปลากดจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ อย่าดิ้นแรงนะลูก สีเหลืองทองนะ เหลืองอร่าม ปิ้ว นี่ ยามต่อไปค่ะ ได้ไปแล้วสี่ตัว สี่ตัวแล้วจ้า ว่าแล้วมันสิมาหมานตอนเช้า นี่ถืกอีกแล้ว ตัวที่ห้า ปลาปีกไก่พี่น้องจ๋า
มีตัวใหญ่ตัวอีกอะ
มันใหญ่สุดส่ำใดวะ
ส่ำนี้หรือวะ
เออ ว่าสิส่ำนี้แล้ว สิใหญ่สุดปานางก็บ่ได้ดอก ไซส์แบบพอดีกินพี่น้อง คือบ่ไหลมองเบิ่งนะว่าโจ้ถืกจ้ะ โอ้ย ติดต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง ปลากดจ้า ปลากดว่ารักเธอ สอง สี่ หก ตัวที่เจ็ดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มันคือปลากดนั่นเองนะคะ ลืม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  หดสิบ พี่น้องมาลุ้นปลา เย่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  เสียงเพลงดังชัดเจนชัดแจ๋ว ถ้าเข้าไปในคลิปก็ใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ลิขสิทธิ์แรงมาก ไม่มีเสียงเพลงในคลิปเด็ดขาดนะคะ
สามตัว
ว้าย ก็ถืกติดกันสามตัวพี่น้อง พี่น้อง ว้าย เฮงขนาดจ้า ว่าแล้วมันสิหมานตอนเช้า ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปดแล้วเด้อ โย่ ตัวที่แปดแล้วนะคะ นี่ตัวสวยๆ นี่ สับไปฝ่ายอำลาต้มยำอยู่ พลอยไม่ได้ต้มยำ มันมักกินต้มยำ สุดเลย สุดหรือของ ของถ้ำ ของขี้หินพี่น้อง โอ้ พอสิดึงขึ้นได้ ดึก ยามเพียกตอนแรกก็บ่สุดซ้ำพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่สุดซ้ำ เพราะว่ามันของดึงบ่ขึ้น ก็สิดึงมาคักๆ คันว่าเสือกเกาะขาด เฮ็ดจั่งได้บัดนี้ บ่มีแนวเกาะเลยเด้อ เสียงเพลงก็ตึมๆ อยู่อะ ตาสะออนละม่วน ว้าว เย่ โอ้เย่ ขนาดยามบ่ทันได้สุดเด้นี่พี่น้อง หากะยามได้ครึ่งเดียวนี่ ได้ปลาเต็มเลยปลาพี่น้อง เบิ่งนี่ ปลาเสียงเพลงก็จะสนุกตึมๆ ใช่เอ้ย เจ้าอย่าเปิดดังหลาย นี่ มาพี่น้องมายามซื่นที่สอง ถูกปลาแล้วจ้า ติดกันเลยสองตัวปลานาง โอ้ย ตัวนั้นปลากดตัวนั้นงามๆ พี่น้อง นี่ ดาเมื่อกี้ยามบ่ได้สุดซ้ำ มันขายของ แต่ก็ได้ปลาบักไปหลายหนึ่ง ขนาดมันได้สุดนักยามได้ครึ่งเดียวหนึ่งมั้ง เหลือบักหลายหนึ่ง มันของก็ได้มาถืกปลานะพี่น้อง มันของอยู่พื้นดึงขึ้นมาบ่ได้ ได้ปลานางสวยๆ แล้วจ้า แล้วก็ปลากดอีกตัวหนึ่งต่อกันเลยสวยๆ เหมือนกันจ้าพี่น้อง
เคิ่งน้อย
ปลาเคิ่งน้อยเหรอ ปลาเคิ่งน้อยจ้า เฮ้ยยะ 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 เสียงเพลงสนั่นพรั่นพื้นซะเพิ่นสิม่วนเพิ่นเปิด นี่มาจ้ะ สวยจังเลย ติดต่อกันสองตัวแล้วพี่น้อง แล้วก็สิยามต่อไปนะคะ เปิดคักแถวบ้านเปิดเพลงดังแท้วะ ถืกอีกแล้วพี่น้อง ติดกันมาติดๆ จ้า ปลาปีกไก่น้อย น้อยเป็นตาแพงเลยตาอ้ออยู่ เฮ้ยยะ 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 ทางหาวบ้านเฮาเด้อเนาะ อยู่ไทยบ่ เขาก็เปิดแต่เพลงลาวแท้วะ เตยลาเด้อ จำตีเคร่งเอ้ย เจ้าเอ้ย เจ้าเตยลาตอนเช้าบ่เนาะ เพลงเจ้าคือม่วนแท้เด้ ข้อยอยากเต้น อยู่บ้านนาสีดา หรืออยู่บ้านโนนสมบูรณ์เนาะ เสียงเพลงนี่วะ โนนสมบูรณ์นี่แหละเนาะ โนนสมบูรณ์ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญจ้า พี่น้อง ยามไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง ถูกปลาอีกแล้ว ปลากดจ้า ส่วนใหญ่สิเป็นแต่ปลากดเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นตัวสีเหลือง สีทอง หลายสายพันธุ์ สีดำ สีดำเป็นปลากดหมอ เขาเจ้าไหลมอง ไหลมองใหญ่อะ เมื่อคืนนี่บ่หมาน ตอนเช้านี่หมานจ้ะพี่น้องจ้ะ เขียดสองมือเหยียดชิงนิ่ง นุ่งเสื้อยีนเสียหัดนมอ่อนตอน อยากสองมือซ้อนไปยอมเด้ อยากสองมือซ้อนไปยอมเด้ แหนหลายหลายเนาะ แหนจะมาแต่ มันไหลมาตามน้ำมาของหลายแท้แหนพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆนะคะ จะได้จักโตแล้วตอนนี้ สามโต สี่โต ห้าโตแล้วจ้ะ บ่ได้นับ ตอนกัดใส่พี่น้อง คือสิแล้วเนาะ เฮาให้เบิ่งแล้วเมื่อคืน แต่ยังบ่ได้ถ่ายตอนไปเอาเหยื่อให้เบิ่งว่าต้องเอาจั่งใด ต้องดำลงไปในน้ำแล้วก็หยุมเอาอยู่ในขี้ตมพี่น้อง แมงปอ มันสิเป็นตัวขาวๆนี่ บางๆดอกนางแมงปอนะ โอ้ย ปลาอยู่ไส อ้าย พี่น้อง ปลายังนี่
ปลายาง
ปลายางถืกแล้วจ้า หนึ่งตัวนะคะ สาวบ้านเวินบังเอิญได้พบเจ้า ลาวก็สิมักเพลงลาวเนาะ ลาวเปิดแต่เพลงลาว ตั้งแต่ฟังมาแต่เพลงลาว ลาวเปิดให้คนอยู่ในท่าฟังบ่ เปิดให้พวกมันไหลมอง ก็เลยเป็นเพลงลาว อันนี้คือปลายางเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตัวสวยๆนะคะ คล้ายๆกับปลาสวายเขาว่า พันธุ์เดียวกันบ่วะ ปลาสวาย ตัวขาวๆงามๆเลยครับพี่น้อง ก็เอิ้นปลายางนั่นเอง ตัวใหญ่ๆและข้ามันอยู่เด้ เมื่อคืนนี่มา โอ้ย พากันนั่งสมอยเพื่อสิถืกตัวหนึ่งเนาะ ยามดาหนึ่งมีสองตัวสามตัวหนึ่ง ตอนเช้านี่ไข่แน่เลย ได้สี่ห้าตัวหกตัวอยู่ แต่ตัวนั้นน่ะได้หลาย แต่ว่ายามได้ครึ่งหนึ่งอะมันของอยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาบ่ได้ พาปลา ถืกอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ว้าย ปลานางตัวนี้ งามอีหลี ตัวสุดท้าย สุดท้ายและท้ายสุด สุดท้ายสุดด่างพี่น้อง ได้จากตัวก็ด่างนี่ปะ เส้นนี้ได้ห้าหกตัว มีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆ นี่ ได้ยินเสียงมันฮ้องบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงมันร้องบ่จ้า ข้อยต้องเว้ากลบเกลื่อนเสียงเพลงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อยจะลงคลิปไม่ได้ ติดลิขสิทธิ์ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง หากกะยามสองเส้น ก็ได้หลายแล้วจ้ะ อันนี้เป็นตอนที่สามจ้า หากดึงขึ้นมาก็ถืกปลา เปลี่ยนมาดินะ ฮะ โอ้ ตัวสวยๆเลยจ้าพี่น้องจ้า หากะส่วนใหญ่มันจะถืกปลาหนังเนาะ นี่เป็นปลาเก็ด ตัวเหลี่ยมๆสวยๆเลยจ้า นี่งามๆเลยนะคะ นี่จ้า สวยขนาดเลยพี่น้องจ๋า สวยๆจ้า อีกแล้วจ้า ปลานางสวยๆยั่วๆเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่มันคือปลานางนั่นเอง โอ้ย แต่ปลานางหลายตัวอยู่เด้อมื้อนี้ นี่ตัวงามๆ ตัวที่สองของดางที่สาม เส้นที่สาม พี่น้อง ว่าแล้วก็เพียบตอนที่สามนั่นเองนะคะ ยาวพี่น้องยาว หมอลำก็ยังยาวให้ฟังอยู่กลางของอยู่ ยามปลาไปนำ ฟังลำไปนำจ้ะ บ่ว่ากันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องมีสีสันเสียงเพลง คนมีเสียงเพลงในดวงใจเนาะ ม่วนเป็นม่วน เล่ายาวเป็นยาว ถืกอีกแล้วพี่น้อง ปลากดจ้า ยาวพี่น้องยาว ไปยาวนำลาวด้วยเนาะ เฮือนเราก็สิอยู่ใกล้แคมท่า แล้วเปิดม่วนๆ หมอลำเตยเป็นเตยเราเฮ็ดนะ อ้ายเอ้ย ไอ้บ่าว เอิ้นข่อยแน่ไอ้บ่าว ข่อยอยากเต้นหมอลำ ไปหา โอ้ย ถืกไปอะ มาอีกแล้วพี่น้อง ตามมาติดๆ ตัวที่สี่ โอ้ย ตัวใหญ่ แต่ย่านหลุดแท้ ว้าย เจ้าคือดิ้นแฮงแท้ โอ้ย ซ้ำสิยาวพี่น้อง ข่อยต้องเว้ากลบเกลื่อนก่อนเด้อ เพราะว่าพ่อใหญ่ยูทูบเนี่ยได้ยินเสียงแว่วๆ เขาในเดียวเราก็บ่ได้แล้วว่าลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าเนาะ เพิ่นจังว่าลิขสิทธิ์ เดี๋ยวนี้เพลงแต่ละเพลงอยู่ตัวลิขสิทธิ์เบิด เพราะว่าพอได้ก็หารายได้จากยูทูบ บ่ว่าจะเป็นเพลงลาว เพลงไทย เพลงไทยกับเพลงลาวก็จดยูทูบหลาย ของอำมาลานี่ เขาเจ้าเริ่มจดยูทูบ คลิปอำมาลานี่ ติดเหลืองหลายที่สุด ติดเหลืองย้อนหลังนี่ มันสิแจ้งเตือนซุมื้อ มื้อละสองสามคลิปบางที เพราะว่าอำมาลาเป็นคนมักใส่เพลงลงไปในคลิปตอนหัวข้อ ตอนเปิดคลิปใหม่ๆ โอ้ ช่วงนี้เพิ่นติดเหลืองหลาย แต่ใครแต่เฮาได้เงินไปแล้วเนาะ มันก็สิไล่ติดเหลือง คันถ้าได้จดลิขสิทธิ์แฮงมันก็สิลบออกเลย ของอำมาลาน่ะติดเหลืองหลาย เพราะว่าเพิ่นไล่ลิขสิทธิ์ย้อนหลังว่าเขาหากะจดเด้ ตอนเฮาทำลงคลิปแต่ก่อนเขาบ่ทันได้จดลิขสิทธิ์ อำมาลาน่ะต้นหัวข้อคลิปเพิ่นมักใส่เพลงใส่หยังเนาะ ไล่ลบว่าซั่น บางทีก็ได้ ถืกอีกแล้ว มีแต่ปลากดพี่น้อง โอ้ย มันชดเชยเมื่อคืนเฮาเมื่อยหลาย <laughs> มันชดเชยเมื่อคืนเมื่อยหลาย ปลาบ่ถืก ตอนเช้านี่ถืกเอา ถืกเอา มีแต่ปลาตัวงามๆ เย้จ้า มีแต่ปลากดงามๆ นะคะ สิเอาไปให้นางอำมาลาเพิ่นต้มยำอยู่ดอกจักสองสามตัว บ่ได้ปลาไปเพิ่นโดนแล้วจ้ะ แต่พ่อน้องถ้ำก็ไปหาตลอดอยู่ในป่านะพี่น้อง เพิ่นได้กินอยู่ได้ บ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่พ่อน้องถ้ำเลยไปหา นี่พ่อน้องถ้ำมันไปหาดู เพิ่นไปตึกแหมันก็ได้กินแหน่ปลาของ ช่วงแรกๆ แต่ก่อนที่เอาไปให้เพิ่นดู เพราะว่าพ่อน้องถ้ำบ่ค่อยได้หา แต่วันนี้ได้ปลากดเยอะมากเลย มีแต่ตัวสวยๆ นะคะ หมานหมานหมานพี่น้อง ถืกตลอดเลยค่ะ มีแต่ตัวสวยๆ สี่แล้วจ้าพี่น้องจ้า ยังขึ้นมาเห็นแต่เบ็ดห้อยตุกๆ ตกตอน ยังบ่เห็นปลาเลย หักทั้งเทิงแล้วอยากมากว่าทางใต้เลย ยามสายามแต่ละมื้อ ถืกแล้วพี่น้องจ๋า ปลาอะไรเอ่ย ถืกแล้วตัวที่หนึ่งนะคะ ถืกปลาขาว แล้วมันก็จะตามมาเรื่อยๆ มันหลุดให้เองเลยค่ะ ไม่ต้องปลด มันบอกฉันออกเองก็ได้ นี่ แล้วมันก็จะตามมาติดๆ ตามมาเรื่อยๆ นะคะ ถืกอีกแล้วพี่น้อง ตัวที่สองตามมาติดๆ เลยค่ะ มันคือปลาโกน <laughs> เอา คือได้แต่ปลาแปลกๆ แต่เจ้านะ ตอนนี้ได้ไปแล้ว ได้ปลาขาวแล้วเป็นปลาโกน มันอยากของเนาะ อยากของ มาไปตามไปติดๆ ยังขึ้นสูงๆ ยังไม่เห็นปลาเลยนะคะ ได้ไปแล้วสองตัว ยั่วๆ ยามยามยามเช้านี่ง่ายดอก แต่ยามคืนนี่ต้องเสียบเหยื่อไปนำพี่น้อง มันสิใช้เวลาดนแน่ ยามนี้กะยามไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละค่ะ กำลังหาดึงเอา ดึงเอาเพียก ดึงขึ้นมาจากพื้นน้ำ ตึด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  ตึด อ้าย เอาหมากหินเกาะเอา คือเข่งแท้ เข่งขนาด จำบึด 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 หมากหินซ้ำสิหนัก ไอ้หยังเลยนะ นึกว่าถืกปลา <laughs> นึกว่าถืกปลาให้ได้ขยะ นึกว่าถืกปลาที่ไหนได้ขยะจ้า <laughs> ถืกพี่น้อง ปลาโกน ตัวนั้นปลากดจ้า ปลากดปลาเคิง ปลาเคิงน้อย ถืกแล้วจ้าพี่น้อง ปลาโกน แล้วก็ปลาเคิงน้อย ตามมาติดๆ นะคะ คือปลาโกนนั่นเอง เนื้อแน่น แต่ว่าซิวน้ำแกงจะได้หลายปลานะ ซิวน้ำแกงใส่แกง น้ำเป็นตาเล่นพี่น้อง น้ำฤดูกาลมันสิใส มันบ่คือฤดูฝน น้ำใสนี่ปลาค่ะ มันคือปลาเคิงปลาคังนั่นเองค่ะ จั่วนะคะ กำลังลอยน้ำเล่นอยู่ ใส่เลย เอาขึ้นมาจากน้ำเดี๋ยวนี้ นี่ งามเป็นตาเลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงมันก็ใหญ่ แต่ว่ามันกินปลา ปลานี่มันปลากินปลานะคะ มันเป็นปลากินหัวอาหาร นี่พี่น้องสวยๆ อ่ะ สองตัวแล้วค่ะ มีปลาถืกเก็บบ่ ถือปลาน้อยอีกแล้ว น้อยตัวเล็กตั้งแหลงอยู่ ปลาอีหยัง อันนั้นก็ตัวน้อยบ่ ปลาขาว ปลาขาวน้อยจ้ะพี่น้อง นี่ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ น้อย แล้วก็นับเป็นตัวไปเลยนะคะ แดดออกไวขนาดน้องเอ้ย มันได้ 7 โมงแล้วแดดออกละ ผลงานวันนี้จ้า พี่น้องจ้า นี่ค่ะ ได้หลายพอสมควรอยู่เด้ ปลาวันนี้ยั่วๆ เยอะๆ นะคะ มีตัวที่สวย พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อ พี่น้องจ้า กำลังเมือแล้ว ได้ปลาหลายพอสมควรอยู่จ้า โอเคนะคะ บ๊ายบาย